ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาสอนวิธีติดเล็บ และสติกเกอร์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยสำหรับคนที่ทำนะคะสำหรับคนที่พูดเนี่ยยากมาก
<laughs> ยังไม่เคยลองทำ
Yes, it's so hard, yeah. <laughs>
แล้วก็เลือกไซส์ ให้มันเข้ากับเล็บก่อน
อือฮึ ตอนนี้หาเล็บอะไรอยู่เอ่ยนิ้วกลาง
นิ้วกลางได้แล้วนิ้วกลางอันนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นชี้กับนาง
อ่ะฮะ So let's check it out. At first, you see that? ทำให้มันเรียบที่สุดอะค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยจริงๆ หลังจากนั้นนะคะ
เราจะไป ทนนั่งดม เคมีในร้านทำเล็บทำไม
ใช่แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดมันออกนะ
ทำเองได้
ส่วนที่เกิน
อ่า
แล้วเราก็ใช้ได้อีกในครั้งต่อไป
ถ้าคุณรู้จักประหยัด
เอ อ อะไรอย่างนี้
ทำไมอยู่ไหน
ไม่รู้ นี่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  เอามือหาย <laughs> แค่ตัดส่วนที่เกินออกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราใช้ตะไบตะไบออกเลย ซึ่งมันสะดวกเวอร์
เนี่ยแค่เนี้ยเสร็จแล้วว่ามันยากตรงไหน
ดูสิ เล็บฉันก็มีลายแล้วด้วย
แล้ว
เป๊ะอะ
เออเวลาปวดเยี่ยวก็ลุกไปเยี่ยวได้เลยไม่ต้องนั่งรอจนกว่าเล็บจะแห้ง
เออ
เก๋ไก่ แค่นี้เอง
ฟิง
แล้วก็
ฟินแล้วค่ะ
ฟินมาก แต่พัดลมมันเป่าเราอยู่นะ
อืม
มันทำให้ไอ้นี่
กาวแห้งง่ายปะ เกี่ยวไหม
หึ
ถ้าพัดลมเป่ามันทำให้ติดยากไหม
มันกระพือ
ปิดปะ
ก็ดีนะ
รอสักครู่นะคะ
หันไป
กลับมาแล้ว
วู้
เอาเงียบหูอื้อเลยอ่ะ
เออเพลงเราก็ปิดไง
อืม คุณสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีคนมานั่งทำให้แบบนี้ แต่ว่า
ใช่ ทำเองจะง่ายกว่าเพราะว่าเราจะรู้
ใช่ แต่ฉันทำไม่เป็น
อืม
จริงๆ
อีชะนีไม่เคยเข้าร้านทำเล็บ
<laughs> อีผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงอะ
และไอ้คนทำให้ก็ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงอะไรเต็มตัวโธ่ <laughs>
วัดเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ แค่วัดให้มันเป๊ะอะ จริงๆไม่ต้องตัดจะใช้เป็นวิธีนี้ก็ได้
แต่เสียดายไหมล่ะ
ไม่ ทำดีๆ เทคนิคมันมีถ้าคุณฉลาด นะ
นั่นไงโดนด่าอีกแล้ว ใครนะ <laughs> Yeah, it's already done. It's almost done.
แค่นี้ครับ แต่งานมันจะไม่เรียบร้อยเวลามันเราแกะออกมาเห็นปะ มันไม่เหมือนถ้าเราตัด
Yeah. สวยเวอร์พลังเวอร์วีว่า
ที่ทำอยู่ลายนี้หมดนะถ้าจะเอาต้องสั่ง
เสียใจด้วยนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าจะไปเที่ยวไม่มีเวลาไปเอาของ จะไปดูผู้ชายฝั่งลาว
เออกินผู้ชายลาวดีกว่า
เผื่อจะได้หน้าตาแบบว่าณเดชน์กลับมา
ว่าวลาวมาเลยล่ะ
เฮ้ยณเดชน์มันขอนแก่น
ว่านั่นแหละแต่มันพูดลาวชิบหายเลย
ไม่ไม่ไม่อนันดาเฮีย อนันดาลาว
อ้าว เหรอ
เออ
มันมีอีกเว้ยที่ดารามาใหม่กูไม่รู้ชื่ออะไร ลาวลาวโคตรหล่อเลยอี ปอบ
ใครวะ
กูจำชื่อไม่ได้ไม่ใช่อนันดาหน้าโซนๆอนันดานี่แหละ
แต่ชอบหมากปริญอะ
กินปะล่ะ มา
กินได้ก็กินนะ
มาปรินกินปะล่ะ
รู้สึกว่าตัวเองแก่อยากกินหมากไอ้เหี้ย
อย่าเคี้ยว กรุบกรุบอีดอก
รู้สึกว่าวัยจนกินหมากได้แล้วอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องสนใจนะคะคือตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs>
เป็นอย่างนี้กันอยู่แล้ว18บวกตลอด 18 plus
เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานด้วยการตะไบอีกทีหนึ่งตอนนี้เราติดติดไปก่อน
เงียบกิ๊บ
ปัดช้า
ถ้าไปกดเพลงอีกนี่ก็นิ้วก็ไม่มีมือถือกล้องแล้วล่ะ
หึ
คงจะได้วาง
อ๋อ ก็บอกกูสิดูอะไรดีอ่ะ
ตอนนี้เราดู The Voice อยู่ค่ะ <laughs> บอกด้วยบอกทำไม
อยากรู้ไหม
ดูเฟซบุ๊กแล้วกันไม่รู้
เออ
ต่อค่ะ ดูเล็บไปด้วยดูอดัมไปด้วยเห็นปะล่ะเออ
นะ
แต่มีความรู้สึกว่าการใช้กรรไกรตัดอ่ะมันสวยกว่าใช่
งานจะเรียบร้อยกว่า แต่สำหรับคนที่ไม่มี
อือฮึ
ก็สามารถใช้กรรไกรตัดเล็บตัดได้นะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาชอบทำเล็บอย่างเงี้ยเขาก็เล็บยาวอยู่แล้วไหมมันก็ไม่ค่อยได้ตัดเยอะอะตะไบออกก็น่าจะพอดีอะกูว่า
ก็ควรจะมี อืม
เห็นไหมมันโคตรง่ายเลยอ่ะ
แค่เอาสติกเกอร์มาติดเล็บ ถามอยู่นั่นน่ะทำยังไงมันยากตรงไหน
It's so easy guys. You can make it by yourself.
ทำอย่างกับยาก
You can make it like a 1 or 3 minutes per nail. It's so easy. ภาษาอังกฤษก็มา
อืม ได้หมดอะขายหมดอะ
อืม
ต่างประเทศกูก็ส่งไอ้เหี้ยมึงออกค่าส่งเองนะ
เออ You can order it, you guys. You heard it. You can order it. I will นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวส่งให้ <laughs> Free shipping. Oh no, no free shipping. No, no. กี่บาทดีวะกี่
ในไทยในไทยกู ส่งเท่าไหร่วะ40ป่ะวะ ค่าส่ง
<laughs> Maybe just like $1 for shipping. Yeah.
ใครทักมา
วรนันท์
วรนันท์ลูกค้าคนไหนวะ
อืมสักคนอะ <laughs> สักคนนะคะ
อย่านินทานะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาดู
อ้าวก็มึงถามว่าคนอะกูบอกว่าคนอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบ
<laughs> เออ
นินทาภาษาเราอะ
เออ ไม่เรียกว่านินทา แค่กล่าวถึง แม่มันต้องสวยอะไรอย่างนี้นั่นนะ ลายมันจะเข้ากับกูยิ่งนัก
เออ กูเห็นแล้วกูอยากทำอีกแล้วเนี่ยโรคจิต ตอนที่ซื้อมาตอนแรกๆอะ โอ้โห ตะบี้ตะบันเล่นอะ
อืม เห็น
แมงมุม
ไปไหนแล้ววะ ตายละ โอ้ยเหี้ยตายในมือ
เหี้ยขนลุกเลย สัตว์ตัวเบอเริ่มเบอล่ำกลัวแมงมุม
แม่ค้ากลัวแมงมุมจ้า
จริงๆอะไรก็ได้อะ ขอเลยอันเนี้ย
เฮ้ยทำเล็บนี้เสร็จขอซันใบได้ปะ
รู้สึกหิวปะ
หิวเวอร์
เออกูจะไปกินอีกแล้วเนี่ย
เพราะกูเข้าห้องน้ำบ่อยด้วยไง กูจะกินแต่มาม่าเนี่ยแหละ
ไม่ ไอเนี่ยมันดีท็อกนะ
อืม ไม่
วิตามินอะขาวส้มอะ
แต่หมายถึงกูอยากไอ้นี่ อยากกินแต่มาม่า มันจะเป็นอะไรมันจะทำให้ร่างกายกูทรุดโทรมมากกว่าเดิมไหม
ซุดเพราะว่ามันมีแต่ผงชูรสอะ
วันนี้กินแต่มาม่าพรุ่งนี้ค่อยกินข้าวแล้วกัน
พรุ่งนี้ก็กินนี่ไงสุกี้
พี่น้อง
ไม่อ้วนได้ประโยชน์ผักเยอะ
อืม นิ้วหรือแง่งขิงเนี่ย
ตีนดีกว่า
ใหญ่เหลือเกิน ว้าว กลับมาดูที่ YouTube กันแป๊บหนึ่งนะคะ บังเอิญว่าไม่มีเพลงฟัง เพลงอะไรดีล่ะ เอาแล้วไง
อี
ไปไกลเลยอะ
อ๋อเปิดในนี้เหรอนึกว่าเปิดในซาฟารี
เปล่า อ๋อนิ้วก็ไปโดน
ทำไมชาร์จแบตไม่เข้า เข้าละหัวปลั๊กมันหลุด
สีมันสวยมากเลยอะ
ถ้าทำเองจะไวกว่านี้นะเพราะว่ากูทำเองอะ10 นาทีเอง มืออะ สองมือเลย
มันน่ารักจริงๆนะคะคุณขา คุณแขน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกเพลงก่อน
ไม่เป็นไร ไม่รีบ แต่ท่านผู้ชมอะ จะรีบหรือเปล่าไม่รู้นะ
เรื่องของแม่ง ทำให้ดูจะบอกว่า มันง่ายมาก ดูนี่ดีกว่าชอบผู้ชายคนนี้ร้องเพลง
คนไหนคะ วงอะไรก็ไม่รู้อะไหนล่ะ
ไอ้พวก
อ๋อบิง
ไม่ใช่บิงพวก cover
อ๋อ
ชื่อเฮียแล้วมึงไม่เคยอ่านหรอก
Boys <laughs> Avenue Feet Cover Piano Cover นั่นเองนะคะ
ไม่เคยอ่านเลยนะเว้ย
กูชอบเพลงนี้
มา อืม ฮัลโหล
Hello there
อะไรติดอยู่ข้างบน ไม่ได้ต้องทุกอย่างต้องเป๊ะ
จกปก อาจารย์ไว้มาก่อน
อันนี้ยังไม่หมดเหลือนิดเดียว
มันยังไม่หมดใช่ไหม
นี่ห่อหนึ่ง
ทั้งจะอยากแดกทั้งจะอยากถ่ายโอ้ย
เอาแดกก่อน
พักก่อนนะคะ